ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะคุณแม่วันนี้คุณแม่ไลฟ์ไหมเกษตรนะคะ คุณแม่ไหมเกษตรมาไลฟ์มาขายค่ะ คุณแม่ก็ออกประจำค่ะ ผืนนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไหมเกษตรงามงามค่ะ เหลื่อมมากค่ะ เหลื่อมภาพภาพเลยค่ะ ค่ะหมายเลขสิบห้านะคะ สีนี้เขาเรียกว่าสีกะปิค่ะ อันนี้ค่ะทำแบบนี้ค่ะนะคะ สวยนะคะ นี่แม่ก็นุ่งค่ะ ก็หมุนพับลงแบบนี้ก็ได้ก็อยู่แล้วค่ะ พับลง คนไหนตัวอ้วน ก็พับไปเลยป้ายไปเลยแบบคุณแม่ใส่ให้ดูนี่แหละค่ะ สีกะปิคืองามแท้ งามกลัวผ่าไหมแท้ตัวนี้ไหมเกษตรค่ะ มันเป็นรองไหมแท้ค่ะ เป็นรองน้ำสองนะคะ เขาเรียกว่าไหมเกษตรค่ะ ค่ะงานนี้ค่ะ ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะ เป็นผ้าทอนะคะ ค่ะ เป็นผ้าทอค่ะ คนไหนตัวจ่อยเด้อ คนไหนตัวจ่อยให้ทำแบบนี้ค่ะ พับเข้าวงในค่ะ ตัวนี้ค่ะ ปลายค่ะ ที่คุณแม่ก็จากขวามาซ้ายคุณแม่ค่ะ ค่ะ ปั๊บพับเข้าวงในค่ะ มันจะทำให้แบบนี้อย่าไปทำหมุนตัวนะคะ
อยู่ที่น้องมีเบอร์สามกัน
ค่ะคนไหนตัวจ่อยนะคะ ค่ะ ก็ปรับดูค่ะคุณแม่แถมตะขอไปให้ทุกผืนนะคะ
ลายซ้ำกัน
แถมตะขอไปเลยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท ถือถือแต่ค่าตัดกลับไปแล้วค่ะ ก็ถูกแห้งแท้ค่ะ ค่ะ ไหมเกษตรงามค่ะ มีก็สวยนะคะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ สีกะปิออก ออกกะปินุ่นๆนิดนึงนะคะ สวยค่ะ สำหรับตัดสำเร็จพร้อมใส่อัดผ้ากาวค่ะ ใส่ออกบุญดอกงานขึ้นบ้านใหม่ บุญบุญบวชค่ะ บุญขึ้นบ้านใหม่บุญบวชค่ะ งานทุกสิ่งอย่างงานมงคลไปได้ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ เขาเรียกว่าไหมเกษตรค่ะ ค่ะ ขอทะเลวนล้อมดอกแก้วค่ะ สวยสวยค่ะ ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถูกมากค่ะ พร้อมใส่ค่ะ เหลื่อมไล่หลายงามค่ะ ผ้าไม่หยาบไม่แข็งนะคะ ผ้านิ่มค่ะ ผ้าสวยค่ะ ค่ะ ไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกมากค่ะ ผืนนี้สีเขียวขี้ม้าค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็สวยค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทถือว่าถูกมากค่ะ เอื้อมมือถึงได้นะคะ สองร้อยห้าสิบบาท เอื้อมมือถึงค่ะ เอื้อมมือค่ะ เดมือถึงอยู่ค่ะ ยื่นมือไปถึงอยู่ค่ะ หยิบจับได้ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาท สีนี้เป็นสีขี้ม้านะคะ สวยมากค่ะ ขี้ม้าอมไพรนิดหนึ่งนะคะ ออกขี้ม้าอมไพรค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างผ้านิ่มค่ะ เขาเรียกว่าผ้าไหมเกษตรค่ะ มันบอนิ่มค่ะ โอ้มันบอแข็งค่ะ มันบางอันมันสิแข็งก็ได้เด้อค่ะ ตัวนี้นิ่มค่ะ เพราะว่าเป็นไหมเกษตรค่ะ ค่ะ ผืนนี้เขียวขี้ม้านะคะ ค่ะ สวยค่ะ ลายหมีก็สวยมากเลยค่ะ ลายมัดหมี่ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ เขาเรียกว่าไหมเกษตรค่ะ ค่ะงามเหลือหลายค่ะสวยมากค่ะ ชอบรหัสไหนทักคุณแม่เข้ามาค่ะแจ้งคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะท่านชอบรหัสไหน ค่ะสวยมากค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ อันนี้ก็สีออกสีนูดค่ะสีพัดเทลนะคะสวยมากพัดเทลค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะเป็นงานไหมเกษตรค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ คืองามแท้ไหมเกษตรนี่คุณแม่ก็เอานงตรงนึงนะคะคุณแม่จะเอางานขาวดำวันนี้ขาวดำหมดนะคะ ค่ะเดี๋ยวสั่งเพิ่มมาค่ะงานขาวดำค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะพร้อมใส่นะคะราคานี้ค่ะ ค่ะซื้อไหมเกษตรไปนุ่งก้อนกระไดเด้อค่ะ ถูกรางวัลที่หนึ่งค่อยซื้อไหมร้อยเปอร์เซ็นต์กับคุณแม่ค่ะคุณแม่ขายทั้งไหมเกษตรคุณแม่ขายทั้ง ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะไหมน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะไหมเกษตรน้ำน้ำสองรองไหมแท้ค่ะ ผืนนี้สีเขียวไพรหมายเลขสี่หมายเลขซ้ำกันกะก็ทักบอกนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ อันนี้เขียวไพรนะคะสวยมากค่ะดูดีดูเด่นนะคะค่ะท่านชอบสีไหนก็ทักคุณแม่เข้ามาค่ะ อันนี้เขียวไพรค่ะสวยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากให้กับเพื่อน หรือวันไหว้วันเกษียณก็เหมาะสมราคานี้ค่ะ มันงามเลยค่ะมันงามค่ะ ค่ะไหมเกษตรค่ะค่ะนุ่งออกการออกงานนุ่งออกบุญค่ะ ใจไหมเกษตรนะคะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ผืนนี้สวยค่ะสีดอกมะเขือนะคะ ค่ะสวยมากค่ะดอกมะเขือค่ะ งามเหลือหลายค่ะ ค่ะความกว้างค่ะผ้าสองเมตรนะคะผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมก็ใส่ได้ค่ะอันนี้สีดอกมะเขือเด้อค่ะ สีดอกมะเขือ สีดอกมะเขือนะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะสองห้าศูนย์ค่ะ ผืนนี้สีกาแฟค่ะสวยมากค่ะ สวยค่ะท่านชอบสีไหนรหัสไหนก็บอกคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะสำหรับผิวไหนก็ใส่ได้ค่ะท่านเลือกสีมาเลยค่ะผิวของท่านเหมาะสมกับสีไหนก็ท่านเลือกสีมานะคะมีแต่สีสวยๆค่ะสองร้อยห้าสิบบาทอันนี้สี สีกาแฟค่ะ สวยมากค่ะ สีอมวันตินสีกาแฟคล้ายๆกันนั่นแหละค่ะ คล้ายๆสี ค่ะ สวยค่ะ เลือดหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็สวยค่ะ ค่ะ ท่านชอบสไตล์ไหนสีไหนก็ ทักคุณแม่เข้ามานะคะ ภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ เป็นไหมเกษตรค่ะ แม่บวรลักษณ์ขายไหมเกษตรนะคะ ไหมมือสองก็ขาย ไหมมือใหม่หนึ่งก็ขาย ไหมเกษตรก็ขายค่ะ ค่ะ ให้พี่น้องค่ะ ทักเอาค่ะ เลือกมาเลยค่ะ ผืนนี้ก็เป็นสีอิฐนะคะ คุณแม่ไม่ได้สีม่วงเข้ามากล้องเลยนะคะ ค่ะ สีอิฐ สี สีสวยค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ ค่ะ หนึ่ง สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ พื้นมันจะออกเป็นโทนสีอิฐนิดนึงค่ะ สีส้มค่ะ สีดอกจำปาค่ะ ค่ะ เป็นสีดอกจำปานะคะ สวยมากค่ะ ค่ะ ดอกจำปาเหมือนเพลงร้องนั่นแหละ สวยค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็สวย แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมก็ใหม่ก็ขาย ไหมเกษตรก็ขาย ท่านอยากได้พวกนี้ ไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมมากค่ะ อันนี้ค่ะเป็นสีพาสเทลนะคะ ชมพูค่ะ ชมพูนูดค่ะ สีพาสเทลค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ท่านชอบรหัสไหนก็บอกมานะคะ ท่านชอบผืนไหนหมายเลขไหนค่ะ สีที่จะเหมาะสมกับตัวคุณแม่บ้านค่ะ ค่ะ คุณแม่บ้านและพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ เอาไปเป็นของขวัญของฝากได้ค่ะ ค่ะ สวยค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ไม่ตกสีนะคะ ไม่ใช่ผ้า ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายค่ะ ผ้าทอนะคะ ค่ะ งามเลือหลายเหลี่ยมภาพภาพเลยค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่เข้าไปเอาอีกผืนหนึ่งเข้ากล้องก่อนแป๊บเดียว อ่ะ คุณแม่ คุณแม่ลืม ลืมสีม่วงค่ะ อ่ะ คุณแม่ติดรหัสหมายเลขสิบหกให้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ สีม่วงค่ะ คุณแม่ลืมติดรหัสสีม่วงมาค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ ไหมเกษตรค่ะ สวยค่ะ เหลื่อมค่ะ เหลื่อมเงาเป็นเงามากเลยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ สองร้อยห้าสิบบาท ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ นี้สีม่วงค่ะ ทักคุณแม่เข้ามาค่ะ ภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง ค่ะ